ថ្ងៃនេះមានមនុស្សស្រវឹងដេកហាមកដៅទេទៅនេះតែយើងចោលការរិញមានមនុស្សស្រវឹងដេកហាមកដៅ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเตวิ
ซื้อไม่ลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อุกาสะอามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี ว่าเลย
ปานาติปาตามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ชาติธัมโมโมหิชาติธัม ติโต ชราธัมโมหิชราธัมมังอนัตติโต มรณะธัมโมหิ พยาธิธัมโมหิพยาธิธัมมังอนัตติโต มรณะธัมโมหิมรณะธัมมังอนัตติโต ติ นะต่อไปก็จะได้นะ กล่าวนะ ธรรมมีกถาเนื่องนะในงาน ชาปนิชาปนกิจศพของคุณพ่อสวัสดิ์ ไกรงามนะซึ่งได้จาก ญาติพี่น้องนะลูกหลานนะไปนะ ก็เป็นธรรมดาของ นะของ สิ่งต่างๆที่เกิดมาแล้ว ความเกิดก็คือเป็นธรรมะอย่างหนึ่งชาติธัมโมหิชาติ โปรด นะ แปลเป็นใจความว่า เรามีความเกิดเป็นธรรมดาหรือว่า เรามี ของความเกิดหรือว่าสภาวะที่ทรงความเกิดไว้ ไม่ล่วงพ้นนะธรรมะของความเกิดไปได้ มีความชราความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ความ เรามีความเจ็บไข้ ได้ป่วยเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เกิดจากกับจากการทำสิ่งนั้นๆก็จะเกิดขึ้น คือผลที่จะเกิดนั่นเองนะ เหมือนคนเราเกิดมาแล้วเนี่ยบางคนมัวแต่ประมาท ไม สนใจครอบครัวไม่สนใจหน้าที่การงานมัวแต่กินมัวแต่ดื่มมัวแต่เล่น จนเพลินลืมนะ ว่าแต่ละวันมันผ่านไปยังไงบ้างก็ไม่ได้สนใจพอถึงพอความตายมาถึงบางคนคิดได้เสียดาย ทำไงเราทำไมแต่ก่อนเราคิดไม่ได้ว่าจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พอก่อนจะตายบางทีมันคิดได้ก็มี บางคนคิดไม่ได้ก็มีนะ ยิ่งสภาพ เศรษฐกิจสังคมปัจจุบันแล้วญาติโยมคงเห็นว่า หลายๆอย่างสิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็จะเห็นนะ มันเป็นความเสื่อมที่น่ากลัวมาก โดยเฉพาะเสื่อมจาก ศีลธรรมเสื่อมจากคุณธรรม เสื่อมจาก คุณงามความดีต่างๆนี่เป็นสิ่งที่ น่ากลัวอย่างมากนะ เราสภาพสังคมแม้แต่ประเทศของเราทุกวันนี้เราคงเห็นว่าเลือกตั้งไป จากสองเดือนสามเดือนแล้วก็ยังตั้งไม่ได้ เพราะสาเหตุอะไร มันมีสาเหตุนะ พอทำไปแล้วมันกระทบพวกเราที่อยู่ข้างล่างด้วย เราจะเห็นว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็นอย่างมากต้อง ทำด้วย เป็นธรรมต้องทำด้วยชอบประกอบด้วยธรรม นะ ถ้าไม่ประกอบด้วยธรรมปัญหาก็เกิดนะ ถ้าทำเพื่อจะรักษาอำนาจผลประโยชน์ของตัวเองนะแบบนี้พวกเราก็เดือดร้อนญาติโยมคงจะเห็นว่าเลือกตั้งไปแล้วยังหานายกไม่ได้เลย นี่คือเห็นชัดๆเลย นะก็เพราะอำนาจผลประโยชน์นี้ทำให้ หลายๆคนหรือหลายๆนะ หลายๆคนที่ได้เป็นนะมีแค่นี้นะปาณาติปาตาเวรมณีอทินนาทานาเวรมณี กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีมุสาวาทาเวรมณีสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี นี่นี่คือในตัวบาลีจริงๆส่วนที่เพิ่มเติมมาสิกขาปะทังตัวนั้นเป็นพระอรรถกถาจารย์ครูบาอาจารย์รุ่นหลังท่านเพิ่มขึ้นเพิ่มมานะฉะนั้นอยู่ที่วัดอาตมาเองให้โยมว่าเอง นะแล้วก็แปลด้วยพอดีมีญาติโยมมาจากกรุงเทพบอกว่าพระอาจารย์ นะลำพังที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะโยมก็ว่าแบบนกแก้วนกขุนทองไม่รู้ความหมาย ปานาปาณาติปาตาไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ อาตมาก็เลยว่าได้ความคิดว่าโอ้แบบนี้ต้องแปลให้โยมก็เลยต้องแปล ฉะนั้นถ้าเราแปลได้ว่าได้แปลได้แล้วเราจะรู้ว่าศีลห้านั้นเรารักษาได้กี่ข้อนะ ได้ทั้งห้าข้อหรือสี่ข้อสามข้อสองข้อหนึ่งข้อนะเราจะได้รู้นะระดับของเราเราจะตรวจสอบได้ด้วยตัวเราเองอันนี้คือผลดีของการแปลด้วยนะไม่ใช่อาตมาอยากแปลนะโยมเป็นโยมเป็นโยมผู้ชาย นะเขาเขาเนะเห็นว่าเขาเสนอมาเขามาดูเออมันดีเพราะที่ผ่านมาเราเชื่อตามๆกันมาว่าอย่างนี้ถูกต้องที่สุด นะแต่พอมีคนมา มาเสนอว่าเออต้องแปลด้วยมันจึงออกออกปฏิบัตินั่นแหละสมัยที่เรียนหนังสืออยู่เนี่ยเณรห้าปีพระห้าพรรษาสิบปีเนี่ย เรียนธรรมบาลีมาตลอดความโลภความโกรธความหลงมี มีเยอะกว่าเดิม ทั้งที่บวชเป็นพระเป็นเณรหลายปีเป็นสิบปีเนี่ยมันไม่ลดเลยนะ อาตมาเลยมาสงสัยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ นะ พอหลังจากหยุดเรียนอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะพระมหาพรรษาก็ลา นะพระอุปัชฌาย์เข้าป่าเลยหยุดเรียนเลยตอนนั้นปวดหัวเครียดมากทุกข์จากการเรียนนั่นแหละนะ พอไปนั่งสมาธิแล้วโรคเครียดหาย โรคปวดหัวหายนี่ไปหายที่ ที่ บนภูเขาหลังวัดวังบัวบานอำเภอล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะประมาณประมาณนั้นนะออกพรรษา นะไปด้วยกันหลายรูปนะขึ้นขึ้นเขาไปเตรียมเสบียงอาหารไปสุดท้ายเพื่อนก็ลงหมดเลยเหลืออาตมารูปเดียวอาตมาก็ปฏิบัติรูปเดียวนั่นแหละ นอนหงายนะนอนหงายตอนกลางคืนนั่นแหละกำหนดตรงท้ายทอยตรงเนี้ย มันเป็นความรู้สึกเบาๆคล้ายๆกับชีพจรที่มันเต้นนั่นแหละ พอเรากำหนดไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันกำหนดไว้ว่าจิตของเราเนี่ยมันหมุนมาขวานะหมุนมาทางขวา พอสักพักหนึ่งมันหยุดมันหมุนมาซ้าย ตั้งแต่นั้นมาโรคเครียดที่อาตมาเคยได้รับจากการเรียนบาลีหนังสือนะสายตาสั้นปวดหัวที่ทรมานมาหลายปีหาย ไม่เกิดขึ้นอีกเลยนะ นี่คือความมหัศจรรย์ของสมาธินะ ดังนั้นญาติโยมคนไหนที่ได้นั่งบ่อยๆก่อนนอน หรือหลังจากตื่นนอนเนี่ยสำคัญมากเราทำไปจากเล็กๆน้อยๆก่อน แต่เมื่อใดก็ตามเราทำให้ติดต่อต่อเนื่องสมาธิสมาธิตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นฐานของปัญญา นะศีลเป็นเบื้องต้นนะ นะศีลเป็นเป็นขั้นพื้นฐานนะความปกติของกายวาจาใจนะถ้าทางหลักนะตำราก็บอกว่ากายวาจาที่ปฏิบัติจริงๆมันต้องมีทางจิตใจด้วยปกติของจิตใจนะความเป็นปกตินะศีลแปลว่าปกตินะนะมันไปได้หลายหลายหลายความหมาย พอจิตใจของเรามีความเป็นปกติไม่ร้อนเกินไป ไม่คิดจนมากเกินเกินไปมันก็เป็นปกติจิต จิตที่มันไม่ดีไม่ชั่ว นะเวลาสงบมันจึงสงบได้เร็ว พอจิตสงบมันรวมตัวกันเหมือนกับจิตเหมือนคนเราได้นอนหลับนะ คนที่นอนหลับนี่ มันจะไม่ไม่สนใจแล้วใครจะเป็นจะตายไม่รู้แล้วนะ มันก็เลย ได้พักผ่อนนั่นเองจิตที่ไม่คิดนะ ปกติมันคิดแบบไม่ไม่ไม่รู้หลายที่ได้มาร่วมกันนะมาฌาปนกิจศพในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะ ส่งบุญกุศลนะ คุณงามความดีไปให้แก่คุณพ่อสวัสดิ์ไกรงาม พร้อมเราเทวดารักและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนาในกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะทุกขายเวทนายสัมปโยตาธรรมะทุกขายเวทนายสัมปโยตาธรรมะอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมะวิปากธรรมะวิปากธรรมธรรมะเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมะอุปาเทนุปาทานิยธรรมะอนุปาเทนุปาทานิยธรรมะอนุปาเทนานุปาทานิยธรรมะสังกิเรตสังกิเรสิกาธรรมะอสังกิเรตสังกิเรสิกาธรรมะอสังกิเรตาสังกิเรสิกาธรรมะสวิกาตตวิจาราธรรมะวิตกาวิจารมัตตาธรรมะวิจกาวิจาราธรรมะปิติสหคตาธรรมะสุขาสหคตาธรรมะอุเบกขาสหคตาธรรมะทัสสเนนะปหาตาภาธรรมะภาวนายปหาตาภาธรรมะเนวทัส นนะภาวนายปหาตาภาธรรมะทัสสเนนะปหาตาภเหตุกาธรรมะภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมะเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมะอาจยคามิโนธรรมะอปัจจยคามิโนธรรมะเนวจยคามิโนนาปยยคามิโนธรรมะเสขาธรรมะเสขาธรรมะเนวเสตา ธรรมะปริตาธรรมมหคตาธรรมะปมนาธรรมะปริตารมนาธรรมมหคตา ธรรมะปมนารมนาธรรมะหินาธรรมะมัชฌิมาธรรมะปณิตาธรรมะทิจตานิยตาธรรมะสมตานิยตาธรรมะอนิยตาธร มามาการมนาธรรมามาคเหตุกาธรรมามาคาธิปติโน
ธรรมา
อุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปติโนธรรมาติตาธรรมาอนาคตาธรรมปัจจุปนา
ธรรมา
ติตารมนาธรรมาอนาคตารมนาธรร
มาเด้อเจ้าลูกเจ้าท่านท่าต่อไปถวายทาน เจ้าภาพเข้ามาหมาอะไรออกแน่หมาน่ะ แสบบ่มีติ อ่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเข้ามาเด้อพี่น้องเฮาลูกเต้ารอหลานของพ่อสวัสดิ์ อ่านั่งซื้อหน้าพระคุณเจ้าเลยเด้อ อ่าหน้าธรรมะนำเด้อแม่กาย นั่งถวายหน้าธรรมะนำเออเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิพาวายอยู่เจ้าภาพ มาไว้ก่อน ทายกพาวาย
อาราเม อิมานิ มายังพันเต สามีมรณะโลเก บิดามรณะโลเก ญาติกามรณะโลเก ภรรยา บุตตาบุตรี ญาติกา เจตนาศรัทธา จาตุปั
กาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุยหังคิปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยะธามานิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขี ที
ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒา
ปจาย
โนจัต
ไม่ไม่แอนใช่ผมแดงนั่นไหม
อืม แดดนิดนึงนะครับแต่ ไม่นานนะครับ
น้องมันอยู่ปไหนนะ
เลิกเรียนแล้ว บวชไม่เห็นเลย
นะคนไหน
ถ้าทาง ถ้าทางจะ
สี่องค์ที่สี่นับจากทางซ้าย
มี
นั่นนะ
ถ่ายภาพนะครับก็ถ่ายไว้เป็นที่
เหมือนพ่อ
ระลึกที่จดจำไว้ณ ครั้งนี้ด้วยนะครับวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับรายการมอบทุนต่างๆนะครับก็ จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับมอบเป็นทุนบำรุงเมรุวัดบ้านแคนบนแห่งนี้
ลูกห้าคนนะ
จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเชิญคุณแม่สร้อยไกรงามนะครับ ภรรยาของ คุณพ่อสวัสดิ์ไกรงามผู้วายชนนะครับได้เป็นผู้มอบนะครับ เชิญผู้รับคุณพ่อแปรณราชครับผม
เออ เนี่ยคุณประเมศ อืม ไม่นั่น ก็ได้ยินแต่
เป็นผู้มอบนะครับ แล้วก็เชิญคุณครูนิตยาไตรศรีคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านตั้งใจได้เป็นผู้รับมอบด้วยครับ ครับสาธุครับ ลำดับต่อไปนะครับทางเจ้าภาพมอบให้ ทุนพัฒนาหมู่บ้านแคนบน จำนวน หนึ่งพัน บาทครับ
ทุนพัฒนา
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณสงัดไกรงาม เป็นผู้มอบแล้วก็เรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุขเสริมเป็นผู้รับมอบด้วยครับ
ทุนพัฒนาก็มี เพื่อนไปแล้วใช่ไหม อืม ไหน
ครับขอการนิมนต์พระเจ้าจำนวนหนึ่งรูปได้เป็นผู้พิจารณาผ้าบางครับผม ท่านพระสุธีปิยวาจโกครับขอนิมนต์ขอนิมนต์ครับ ครับผมขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสมาธิพินิจิตนะครับท่านเดินทางมาจากอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับที่ได้ให้เกียรติเป็น ผู้ทอดผ้าบังสุกุลไตร ครับผมขอ ท่านครับ ไตรปิด หน้าเมรุขอเรียนเชิญครับผม ครับและขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าท่านพระวิญญาธิการวัฒนาชันทโก ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านแคนบน ได้เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับผม ครับเรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือ ครับเพื่อตั้งจิตอธิษฐานส่งดวงวิญญาณของ คุณพ่อสวัสดิ์ไกรงามไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยครับ
ต่อไปมาเจลอย
ครับและขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป ได้โปรดวางดอกไม้จันทร์ เพื่อเป็นการโปรด ดวงวิญญาณของคุณพ่อสวัสดิ์ไกรงามไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วย ขอกราบนิมนต์ครับ
เขากินว่าจะไปกินเขาเขาจูดตะโพกเขาเพื่อน
ครับ และหลังจากที่พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้วางดอกไม้จันทน์แล้ว ก็ขอเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้อง ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมวางดอกไม้จันทน์นะครับ โดยรับดอกไม้จันทน์ที่ ด้านหน้านะครับ แล้วก็เดินขึ้นบันไดตรงกลางวางดอกไม้จันทน์แล้วเดินลงบันได ทั้งสองฝั่งนะครับได้ซ้ายขวาเลือกได้นะครับ